สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูตำซั่วเล็บมือนางเนาะจ้ะใส่กุ้งสดพร้อมนี่ ตำซั่วใส่บักกอกหอมๆจ้ะ มาจ้าแซ่บๆนำกันพี่น้อง น้ำลายแตก กินกุ้งก่อน มะระนูรี พี่บ่าวแดงเอามาฝาก อ่อนพี่น้อง สตอ ป้าพี่น้อง นัวคักจ้ะ แซ่บ หนังไก่พี่น้อง กินแกมกับตำบักหุ่ง โอ้พุ่นน่ะ เส้น อืม ตีนไก่กรุบๆพี่น้อง ซื้อมา ต้มน้ำร้อนแล้วก็เทน้ำร้อน ราด ราดจักสิบวิแล้วก็เอาไปนอกน้ำเย็น อืม นัว อืม อัปเดตเหตุการณ์ที่ว่า ส่งของให้ลูกค้าแล้วของของหายสองรอบเนาะพี่น้องที่ว่าเป็นลูกค้าคนเดียวกันอะ เขาให้ส่งเรื่องไปอั่นต้นทางเนาะพี่น้อง มันก็คุยกับขนส่ง มาที่นี่ ต้นทางเพิ่นก็แนะนำ แนะนำเราดีเนาะพี่น้อง ก็เลยอั่นเพิ่นก็เลยอ่าสอบถามไปปลายทางให้สรุปก็คือ กล่องอ่ะมันชำรุดทั้งสองเทื่อพี่น้องอยู่ปลายทางอยู่ระหว่างทางผู้เว้าผิด ระหว่างทางการขนส่ง ที่นี่เพิ่นก็ เพิ่นก็รับผิดชอบนั่นล่ะพี่น้อง รับผิดชอบให้มันเป็นอุบัติเหตุเนาะพี่น้องบ่มีไผอยากให้มันเกิดเนาะจ้ะ อืม อืม อ๋อ จี๊ดจ๊าดขนาด บักนาว พี่น้องผู้ใดมักกินเมนูนี้ก็คอมเมนต์แหน่เด้อจ้ะ รับชมอยู่จังหวัดใดก็ คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อจ้ะ ส้มตำแซ่บๆเนาะพี่น้อง กินยามใดก็ส่วง <laughs> ใส่บักกอกนำ กินกาแฟมาแก้วหนึ่งพี่น้อง อยากอิ่มไว <laughs> จริงๆก็บ่น้อยเด้อค่ะเต็มถาด เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะตำซั่วเล็บมือนางใส่กุ้งสด กินแกล้มกับอันมะระแซ่บๆเลยพี่น้องนัวๆหอมบักกอกคักพี่น้องแซ่บคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องถ้าหมวยกินสดลวดหรือว่ากินหมูม่ามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าแล้วก็ถ้าผู้ใดสนใจก๋วยจั๊บหนังไก่ทอดหรือว่าหอมเจียวพริกหนากะตื้อๆหาหมวยได้เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ